สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trends ช่องของเราจะพาคุณไปเจาะลึกเทคโนโลยีทางทหาร ยานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในขีปนาวุธยุทธวิธีที่สร้างความสนใจอย่างมากในปี 2025 นั่นก็คือ Hatf-IX หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ NASR ซึ่งถือเป็นระบบขีปนาวุธยุทธวิธีของประเทศปากีสถานที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยและทรงพลังมากขึ้น ก่อนอื่นมารู้จักพื้นฐานของ Hatf-IX กันก่อนขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้ หรือ Tactical Ballistic Missile ที่มีระยะยิงประมาณ 70 กิโลเมตร จุดเด่นของมันคือการตอบสนองอย่างรวดเร็ว และการเคลื่อนที่แบบรถยิงเคลื่อนที่ หรือ TEL Transporter Erector Launcher ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในแนวหน้าหรือสนามรบที่ต้องการความยืดหยุ่น ในปี 2025 นี้มีการอัปเกรดที่สำคัญหลายอย่าง เช่นระบบนำวิถีที่แม่นยำมากขึ้นโดยมี CEP ที่ต่ำกว่า 30 เมตร ซึ่งถือว่ามีความแม่นยำสูงมากเมื่อเทียบกับระบบรุ่นก่อน และยังสามารถติดตั้งหัวรบที่หลากหลาย ตั้งแต่หัวรบธรรมดาไปจนถึงหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็ก หรือ Tactical Nuclear Warhead เพื่อใช้ป้องปรามทางยุทธศาสตร์ ในด้านการออกแบบ Hatf-IX มีความยาวประมาณ 6-7 เมตร น้ำหนักหัวรบราว 400 กิโลกรัม ใช้ระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็ง ทำให้สามารถยิงได้อย่างรวดเร็วโดยใช้เวลาเตรียมพร้อมสั้นมาก ซึ่งเหมาะสำหรับการตอบโต้การโจมตีแบบฉับพลัน สิ่งที่ทำให้ Hatf-IX โดดเด่นคือความสามารถในการหลบเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู ระบบนี้ใช้เทคโนโลยีในการบินต่ำและการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ลดโอกาสถูกสกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการทดสอบปีล่าสุดพบว่ามีความน่าเชื่อถือสูงและมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่ารุ่นก่อน ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้าง หลายคนสงสัยว่าขีปนาวุธทันสมัยขนาดนี้จะมีราคาเท่าไหร่ จากข้อมูลโดยประมาณในปี 2025 ราคาต่อระบบของ Hatf-IX อยู่ที่ราว 1.5 ล้านถึง 2 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่รวมจำนวนจรวดและระบบสนับสนุน โดย 1 ชุดยิงอาจมี 4 ท่อยิงและยังรวมถึงยานยิงเคลื่อนที่ด้วย ซึ่งราคานี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าถ้าเทียบกับระบบขีปนาวุธแบบ Tactical ของประเทศอื่นๆ นอกจากเรื่องราคาแล้วสิ่งที่หลายประเทศให้ความสนใจคือบทบาทของ Hatf-IX ในยุทธศาสตร์ความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียใต้ เพราะเป็นขีปนาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องปรามการรุกรานด้วยอาวุธขนาดใหญ่ โดยสามารถตอบโต้ได้รวดเร็วและแม่นยำ ซึ่งเพิ่มความสมดุลในภูมิภาค ในอนาคต Hatf-IX อาจถูกปรับปรุงให้มีระยะยิงที่ไกลขึ้น รวมถึงการบูรณาการกับระบบควบคุมการรบแบบดิจิทัล เพื่อให้การยิงแม่นยำและตอบสนองได้ทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สิ่งนี้ทำให้ระบบ Hatf-IX ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธยุทธวิธีแต่ยังกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในยุทธศาสตร์ป้องปราม สรุปแล้ว Hatf-IX Missile ปี 2025 เป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่ทันสมัยและมีความสำคัญอย่างยิ่งในสมรภูมิยุคใหม่ ทั้งในแง่ของเทคโนโลยี ความแม่นยำการตอบสนองที่รวดเร็ว และราคาที่เหมาะสมสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังทางยุทธศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Trend ของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารยานยนต์และนวัตกรรมจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม